ก็ตั้งแต่อยู่น้ำกันไปสักพักหนึ่งไอ้ก็ไอ้กล้องนี่ก็เล่น เป็นคนมักเล่นมักหยังก็เลยแบบจะกินเหล้ากินยาติดหมู่ติดผู้สาวติดนั่นติดนี่สินะกลับมากอะมาทะเลาะกับเมีย อ่าอยากได้เงินได้เงินได้นี่ก็ออกไปสินะก็ตีเริ่มหนักขึ้นก็ตีตบตีอย่างสินะผู้เมียนี่ก็นาปูดนาปูออกมาไอ้ผาแดงก็ได้ต้องห่วงแต่ว่าได้จะฟังเสียงว่าเอ้าเขาเป็นอีหยังกันน้ออย่าง
การตุกติกเพิ่นได้เลือกก้องวายุ เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> บอลพรีเซนเตอร์ยังไงพรีเซนเตอร์ เอ่อ เอ็ม วี เป็นพระเอก เอ็ม วี บอลพรีเซนเตอร์ดอก
เพลงเอ็มวีเพลงนี้มีอยู่สี่คน
โว้ เปลี่ยนไปเรื่อยนี่จะพวนฮอต
ครับครับ ครับ งานครับผมนี่ตัว
อันไพ่เนี่ยก็คือกล่องวายุคืออันที่ยายเห็นนะ
นี่ ไอ้ผาแดง
โอ้ไอ้ผ้าแดง
ไอ้ผาแดงอัน ครับไผอีกสองคนผมบ่รู้จัก
อืมแต่ว่าแต่แต่ละคนก็ยอมรับว่าเฟี้ยวฟ้าวกันน่าดู
แม่น มีแต่ผู้นั้นเขียวเสียวครับ
เฮ้ยกล่องวายุเสียวก็มู
ต้องว่าอยู่เสียวกว่าหมู่
นั่นฉันว่าว่าแล้ว <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพออยู่กองไทยมันสิสวยเนาะไป
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป จากข้างไปถ่ายทำเอ็มวี แบบพระเอก พญาเซิง <laughs> พี่น้องเมืองโอ้ยบรรยากาศดีครับเด้อ
ฝนลิ่นๆปล่อยๆ
เออฝนฝนรีบพอเลยพี่น้อง คว้าป่ะนี่
แม่นครับ
อืมทางไปหน้านะครับมันมันน่าสิไปบ้านสวนนะครับลักษณะเบิงอยู่นี่
แม่น
โอ้บ้านสวนน้องไม้พัชรีนะครับ
นี่ดี
บ้านสวนแล้วก็ถือว่าเป็นโกดังเครื่องเสียงเวทีเพิ่น นั่นนี่โน่นนะครับโอ้บรรยากาศดีพี่น้อง ว่าเราคือได้หาที่ดีๆเถอะวะ
บ้าน บ้านพัก
บ้านพักอะไร
บ้านพักหมอลำ
ใหม่พัชรีไซเลือด
บ้านพักหมอลำซิ่ง
เออ
ร่วมสมัย
ใหม่พัชรีไซเลือด
ใหม่พัชรี
โอ้เลือดเลือดเลือด โอ้ยทางพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็โอเคได้หนึ่งมันจะบกวนกับไผ่เนาะ
แม่นครับมันอยู่หนอง
มีมีบ้านคนอยู่ดีเห็นว่าแถวนี้ก็ได้
คล้ายๆโกดังโกดังน้อย
เนี่ย ก็เป็นโกดังเก็บของแล้วก็รถเรือเพิ่นอย่างนี้ ก็ดีอยู่ไกลๆยังบ่มีไผมาลองเรื่องเรื่องลองเรียนเรื่องเสียง
อืม แม่นครับ
โอ้แต่ว่าเครื่องปั่นนี่คือ เก็บจังสี่เนาะ <laughs> จริงๆไม่ควรมาตากแดดทิ้งอย่างนี้นะสีจืดซื่อๆอืม
ตากกว่านี้ โอ้ยังไง
เอาสิไปจอดอยู่มั่งหมูเพิ่นแต่งตัวแล้วเนาะ
ครับ
นี่บ้านน้องไม้พัชรีครับพี่น้อง เออเฮ้ย เพิ่นมากไปพุ่นนี่ ปุ่นเฮือนส่วนตัวเราอยู่ของปุ่น ญาติเข้าบ้าน น้องใหม่พัชรีนะครับ โอ
โอ้เป็นตาอยู่
้ โอ้ยบรรยากาศแม่ ไอเดียพี่ตุ๊กหรือไอเดียน้องใหม่พวกนี้ เวิร์กคักเลยสุดยอดก่อนเลยไปเข้าไปนั่งซิวๆขออนุญาตน้องใหม่นะครับ เฮ้ยกล่องเอ้ย
สวัสดีมาก
จะมียังสี่จากหลังเนาะ มีโอกาสสิมีน้ำเพลินบ่เนาะไทยเฮานี่เนาะ <laughs>
แต่เป็น
อันนี้ก็
เสียง เสาอัน ต้นยูคาถ้าก็สีห่างงุ่งกันตัว
โอ้ย
ศาสนากล้องว่าอยู่
โอ้ยเนาะ ห้าขวบ โอ้ เพิ่นออกแบบไปไหมเขาต้องปาตีนยางบ่นี่ไอ้ว่าดีกว่าดิ นี่เอาถอดไปนี่แล้ว บรรยากาศพี่น้องคุณนะเพิ่นเฮ็ดศาลาริมน้ำไปพร้อม บ้านไม้นะครับ อุ้ย
พยายามให้ทอง
งาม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  ยอมรับเลยว่าสวย
โซลาร์เซลล์
สวยงามมากนะครับ
โอ้มีหอดคา
มองมองเป๊กบ่นี่
โอเค
<laughs>
โอ้สาน้ำก็มีตัวนี้ข้างล่าง
มีออมเลยแต่ว่าห้าม ห้ามมีลูกหน่อยนะขั้นอยู่จังซี่
เนี่ย
มันจะเอาเอาไม่ทันบางทีเขาเผลอนะ
อืม
เออ คือคือต้องสอนให้ลูกเป็นมวยในเรื่องนะว่ายน้ำยังได้คันสิอยู่จังซี่เด้ นะไม่งั้นก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะพูดถึงว่า
เนี่ยมักแลนเนาะ
เนี่ยบางทีแบบรับตาบ่ได้ได้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลอดนะ เดี๋ยวรอน้องใหม่มานะครับน้องใหม่กำลังออกมา
สาน้ำว่างได้ตัวนี้
ฮะ เนี่ยอ้อมไปฮอดพุ่นเลยยังวะ
เออสาราการน้ำไหม
มาแล้ว
โอ้ เห็นคักใช่ไหม
<laughs> เออ สุดยอดสุดยอด เนี่ยกล้องแค่ตั้งนั่งนี่ก็เท่ได้นี่เออ
เออเป็นแต่ว่านั่ง
โอ้ขาลันปวดรถ
แต่ว่านั่งจิบเบาเลยนี่
เบย
ว่าน่าจะเบาน่าจะเล่นได้เอง
หนักเลย <laughs> ถ้ามากินขึ้นหนักเลยเห็นนะ นี่อ่านบทอ่านยังบนนี่
บ่มีครับน่าจะจับจุด น่าจะใส่
อ๋อก็คือคือ feel feel ล้วนๆเป็น
แม่นครับ
feel ล้วนๆนะครับ โอ้แต่การดีไซน์เนี่ยวินเทจมากวินเทจร่วม ร่วมสมัยกับยุคก่อน
แม่น
เนี่ย หนึ่งถ้าไม่วินเทจนะปลั๊กไฟจะไม่ใช่สีนี้สองระแนงหรือว่าซุ่ม อ่าพอตต่างๆซุ่มเนี่ยเขาเอิ่นว่าสั่นร้อยซุ่มเนี่ยมันมันเป็นวินเทจทั้งนั้นนะเขาเรียกเนาะ ที่เป็นออกแบบ โทนสีดำตัดนี่เสียถ้าเป็นบ้านโบราณเลยจริงๆเนี่ยสายฟืนสายไฟต้องเป็น
นี่เป็นสีขาวครับ
เป็นสีขาวแต่ต่ออีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็แบบ
อันนี้กลืนกันไปเลยนะ
อืม แต่ทีเนี่ยพี่น้องโอ้โหบรรยากาศดีมาก
อืม
ได้ยินเสียงรถชัดขนาดนี้เสียงว่ามันต้องมีถนนอยู่ใกล้ๆเราด้วยนี่
มันเข้ามาบ่ไกลครับมันโลเดียว
นั่นแหละไม่มันอยู่ห่างถนนใหญ่ไกลไหมดูในแมปสิ ไม่ว่า ไม่ไอ้ทางดูสิ เนี่ยมันตรงนี้อ๋อ มันอยู่ที่เนี่ยมันต้องอยู่ใกล้ๆหมู่อีกหมู่ไหนหมู่หนึ่งที่บ้านอีก อีกฝั่งหนึ่ง
อืม เป็นรถผ่าน
อืมนะ โอเคเดี๋ยวรอน้องใหม่พัชรีมาก่อนนะครับพี่น้อง นะฮะสักครู่หนึ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวหนูก็ฮอดว่าท่านโอเค
ครับ
ตอนนี้กล้องอยู่ไส
อยูน โกดังอันที่ไม่พัสดีครับ
ใส่ไปพัชรีผู้ใดนี่บ่ยืนอยู่นี่บ่นี่บ่
ผู้ใดเลย
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่อีเจ้ยหรือไอ้ไม้นี่
น่าจะเป็นเจ้ยเจ้ยยับยาโซท่านนะนะ
แม่นบ่ถามว่าหัวไม่แล้วนี่
เออ
ต้องต้องเฮ็ดแบบใหม่เด้
เฮ็ดหยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบไป
เอาแบบขอบคุณแบบพี่ใหม่ยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ คือเร็วเลย
สามเร็วเนาะคนมักสามเร็ว
เออ ตาจวด
จวดครับผมจวดเมื่อนี้ไทย
จวด ถ้าถ้าฟัง เอ็ม วีถ้าเบิ่งเอ็มวี
แมนครับผมเพลงเพลงไม้ผีไม้พัสดี
เพลงอะไรครับ
เพลงผู้ยิ่งหลายผัวครับผม
อื มเร็วๆนี่
เร็วๆนี้นะครับผม
หนึ่งในนั้นก็คือจะมีกล้องเป็น <laughs> พระเอก
เป็นพระเอก
อ่า
เป็นผัวหน่อยเพิ่น
พญาเซิง
พญาเซิงเลยเป็นผัวหน่อยครับผม
เออ
ก็มันมีไอ้พาแดงกับแสดงนำระดับเมืองหนาประเทศไทย
เอา โอ้ แนวนา
โอ้แนวหนา
โอ้ยเมืองหนามาแล้วเสียอีก
ระดับประเทศไทย เมื่อ แนวหนาประเทศไทยนะครับผมผม
เงือดไหล เออ
ยุ่นฝุ่นอยู่ในดงฝุ่นเพิ่นก็เอามาแสดงนำ
ดงใด โอ้
มันบ่แม่นแนวหนาน้ำเขาน่ะนะครับเออ
เออ เลย
จังใดก็ฝากติดตามผลงานเลยนะครับผม
อ๋อ เออมีลูกให้บอกลาน
มีโลกให้บอกร้านครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ว่ามันไปอยู่น้ำกันไปสักพักหนึ่งไอ้ก็ไอ้กล้องนี่ก็เล่นเป็นคนมักเล่นมักหยังก็เลยแบบจะกินเหล้ากินยาติดหมู่ติดผู้สาวติดนั่นติดนี่สินะกลับมากอะมาทะเลาะกับเมีย อ่าอยากได้เงินได้เงินได้นี่ก็ออกไปสินะก็ตีเริ่มหนักขึ้นก็ตีตบตีอย่างสินะผู้เมียนี่ก็นาปูดนาปูออกมาไอ้ผาแดงก็ได้ต้องห่วงแต่ว่าได้แต่ฟังเสียงว่าเอ้าเขาเป็นอีหยังกันน้ออย่าง